สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ตัวกลม trader นะฮะแล้วก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับก็ปีใหม่แล้วนะเดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ เป็น OTC นะตรงนี้เป็น แนวรับนะฮะเดี๋ยวเราเปิดคู่เงินแล้วก็ตีแนวก่อนนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับตรงนี้เป็น OTC มีอยู่6คู่นะฮะ คู่ GU เหรอฮะผมว่า GU เนี่ยเขาน่าจะลงมาที่แนวรับแนวนี้นะฮะ ผมว่าแนวรับแนวเนี้ยใช้การได้นะครับ แนวนี้นะถ้าลงมานะมีโอกาสนะครับ ส่วน EG ยังไม่ชัดนะฮะ AC ก็ยังไม่ชัด NU NU ไส้ยาวไปหน่อยนะ อ่ะ UC ชัดเจนนะมีแนวรับอยู่ตรงนี้นะตรงนี้เป็นแนวต้านเก่านะครับซึ่งเป็นแนวรับใหม่ นะฮะกราฟมีโอกาสที่จะวิ่งลงมาหาแนวนี้นะครับแล้วก็ที่ด้านบนนะฮะมีแนวต้านอยู่1แนว หวังว่ากราฟจะวิ่งขึ้นไปนะครับตรงนี้มีเส้นกริดด้วยนะ อาจจะต้องรอก่อน ตรงนี้ก็มีเส้นกริดนะฮะที่แนวรับตรงนี้นะครับ โอเคตรงนี้เป้าหมายยังคงเดิมนะฮะชนะ2ไม้ติดหยุดแพ้2ไม้ติดหยุดนะฮะชนะสลับแพ้ลุยต่อนะฮะเป้ากำไรวันละ100เหรียญนะครับอาจจะได้นะ <laughs> ต้องลองดูอีกทีหนึ่งนะครับก็ช่วงต้นปีนะครับกราฟอาจจะเหวี่ยงนิดนึงนะครับคล้ายๆกับปลายปีแต่ผมว่าดีกว่าปลายปีนะปลายปีอาจจะเหวี่ยงกว่านี้แรงกว่านี้แต่สำหรับต้นปีนี้ยังถือว่าใช้การได้นะถือว่ายังเทรดได้อยู่นะครับแต่คู่นี้ค่อนข้างที่จะไส้ยาวนะฮะแต่ผมว่าแนวเขาชัดมากเลยนะ ตรงนี้เป็นแนวรับนะฮะเป็นกรอบ sideway นะ เป็นกรอบ sideway มีเส้น grid นะครับ แต่ไส้ยาว แต่แนวชัดนะแนวกรอบ sideway ค่อนข้างชัดเพราะฉะนั้นก็ต้องมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้กราฟยังไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ กรอบนี้น่าสนนะ จริงๆแท่งเนี้ย มันติดแนวไส้นิดหนึ่งนะถ้าไม่ติดแนวไส้มีโอกาสกดได้นะ หรือถ้าลงมาต่ำๆก็น่าไหวนะ แต่คู่อื่นก็ยังไม่ได้ชัดเจนมากนะฮะ ตรงนี้ก็ยังไม่ข้ามแนว ผมว่าที่กรอบเนี้ยของ NU นะครับยังน่าสนอยู่ คือถ้าวิ่งขึ้นไปหาแนวต้านก็กดได้นะ ถ้าวิ่งลงมาหาแนวรับก็กดได้ นะครับ แต่ GU ผมว่า GU มีโอกาสขึ้นต่อ เพราะว่าตอนนี้การทำไฮทำโลเริ่มยกตัวสูงขึ้นนะฮะ AC นี่แนวต้านน่าสนนะ แนวต้านแนวนี้นะครับ เป็นแนวต้านย่อยนะ แต่ผมยังคิดว่าแนวต้านย่อยแนวเนี้ยกราฟทดสอบค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมว่าตรงนี้มีเส้น grid อยู่ด้วยนะ 1 เส้น ผมว่ามีโอกาสนะ ถ้ากราฟขึ้นไป reject ที่เส้น grid นะฮะ มีโอกาสลงต่อ เป็นต้านย่อยนะ แต่ผมยังคิดว่าเขายังแข็งแรงอยู่นะฮะ ไปไหม ขอเส้น grid เลยนะฮะ ไหวไหม เจ็บไหม โอเค มี reject นิดนึงที่เส้น grid นะ ผมยังคิดว่า ยัง ไปแบบนี้ไม่ให้กันได้ลุ้นเลย นะฮะ แต่ ผมลืมดูของโลเขาเริ่มยกสูงขึ้น นะครับ ผมยังมั่นใจ แต่ผมมั่นใจในแนวต้านแล้วก็เส้น grid นะครับ แล้วก็แท่งเทียนจบใต้ SMA เฮ้ย มีโอกาสนะฮะ มีลุ้นนะครับ มีลุ้น แบบนี้ โอ้โห ถึงขั้นไอเลยทีเดียว โอ้ ลงมาในช่วง 5 วิสุดท้ายนะฮะ นึกว่าไม่รอดละออเดอร์แรกวันนี้ นะครับ ก็ ถือว่ารอดตัวไปสำหรับออเดอร์แรกวันนี้นะครับ ขึ้นไปสูงมากนะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับ เป็น 255 นะ ผมเอากำไรมาเทรดนะฮะ เพราะวันนี้ 85% ค่อนข้างน้อยสำหรับ OTC นะครับ แต่ผมคิดว่าไหวอยู่ 85% น่าลุ้นอยู่ ถ้าชนะ อีกออเดอร์หนึ่งก็จบงานนะ 255 นะครับ แนวนี้ถ้าจบบนแนวรับนะ น่าสนกดขึ้นมากเลย แต่มีแนวรับด้านล่างอีกแนวหนึ่งนะ ทะลุแนวรับนี้ไหม ถ้าทะลุแนวรับนี้ลงมาก็ไม่น่าละ จบตรงไหนแค่นั้นจบแบบนี้ไม่เล่นนะฮะ เดี๋ยวนะ อุ้ยแท่งนี้ก็กลับลงมาได้ เมื่อกี้มันขึ้นสูงมากเลยนะ ผมเลยไม่กล้ากด EG ก็ยังไม่ชัดนะ เพราะติดแนวไส้อยู่นะฮะ แต่เป็นเทรนขาลงชัดเจนนะ แต่กราฟมันติดแนวไส้นิดนึงนะครับ โดนแนวไส้ดันขึ้นละ เดี๋ยว เนี่ยไส้ตรงเนี้ยนะฮะดันขึ้น ยังไม่ได้เบรกไส้นะเพราะฉะนั้นปล่อยไปก่อนนะครับ ตรงนี้เป็นแนวรับนะฮะแต่ก็ กราฟยังไม่เล่นกับแนวอ่ะ ถ้ากลับตัวลงนะครับ มีโอกาสลงต่อนะเพราะแรงขายกำลังมานะครับ ออเดอร์นี้ถ้าเบรกแนวต้านนี้ขึ้นไปได้มีโอกาสขึ้นต่อนะ แต่อาจจะต้องรอก่อนนะครับ ผมว่าแนวต้านด้านบนก็น่าสนนะสำหรับ ออเดอร์นี้ถ้าวิ่งขึ้นไป ไปไหม ถ้าขึ้นไปถึงมีโอกาสกดลงได้นะฮะ ถึงไหม ถึงไหม โอเคมี reject อยู่นิดนึงนะฮะก็หวังว่าเขาจะปิดใต้แนวนะเพราะเขายกตัวขึ้นไปค่อนข้างสูงแล้วก็มี reject แต่ความเสี่ยงคือแนวกว้างนั่นไง คือความเสี่ยงคือแนวค่อนข้างกว้างนะครับแล้วเราได้ราคาไม่ดีด้วย รีบกดไปหน่อย แต่ไม่เป็นไรนะครับก็กดไปแล้ว ขึ้นไปถึงปลายไส้จริงๆด้วยเฮ้ยลงมาหน่อยมา5วิสุดท้ายยังไง ยังไง ยังไง5วิสุดท้ายจึ๊บโอ้โห นั่นไง ว่าแล้วเชียว ถ้าได้ราคาดีรอดนะแต่ใจร้อนรีบกดไปหน่อย ด้วยเวลามันบีบด้วยแหละแต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็ถือว่า ชนะ1เสมอ1ยังเท่าทุนนะยังไม่ขาดทุน เพราะฉะนั้นในเมื่อยังไม่ขาดทุนเราก็ต้องไปต่อสิฮะกลัวอะไร เดี๋ยวขอปรับเป็น300เหมือนเดิมนะ ผมว่าแนวนี้น่าสนนะกราฟหลุดแนวรับแนวนี้ลงมาแล้วนะฮะ ไหวไหม ไม่มีแนวซ้อนนะโอเค ต้องดูว่าแท่งนี้จบตรงไหนนะฮะ สำหรับคู่อื่นยังไม่ชัดนะ คู่นี้ก็น่าสนนะฮะถ้าจบแนวต้านนะ จบใต้แนวต้านแนวนี้นะ หลุดมาแล้วเดี๋ยวนะหลุด แนวนี้ก็น่าสน มา แนวนี้ถ้าจบใต้แนวแบบนี้ไม่เล่นนะโอเค NU น่าสนกว่านะฮะ รูปแบบค่อนข้างชัดนะฉะนั้นรอราคา อย่างเดียวถ้าขึ้นไป ไปไหม ถ้าไม่ไปก็ปล่อยผ่านนะครับ ไม่ไปปล่อยผ่านนะ ไหวไหม ไปไหม เจ็กไหม โอเค มี reject นะฮะ ก็ <coughs> มาลุ้นกันดูว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับออเดอร์นี้ แต่ผมคิดว่าเขาหลุดกรอบ sideway เขาน่าจะลงต่อนะ ก็ต้องมาดูว่าจะลงต่อหรือเปล่า นะครับ ถามว่าได้ราคาดีไหมก็ ราคายังไม่ค่อยดี แนวกว้างความเสี่ยงมีนะครับ แต่แบบนี้ถือว่ารอดนะสำหรับผม รอดไหมอย่าวิ่งขึ้นไปก็แล้วกัน นะครับ อย่าวิ่งขึ้นไปก็แล้วกัน ถือว่ารอดนะครับในออเดอร์ที่ 3 เรานะครับ ชนะ 2 แพ้ 1 นะ ไปต่อนะครับ ไปต่อ โอเค ถือว่าสวยงามนะออเดอร์นี้ นะครับหลุดกรอบ sideway นะครับกราฟลงต่อ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในออเดอร์ถัดไป คือถ้าจบอะ คือถ้าชนะต้องจบ จะชนะหรือเปล่าเนี่ย จะชนะหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้เป็นแนวต้านนะฮะ น่าสนนะ มีโอกาสลงต่อนะครับ ส่วนคู่อื่น ยังไม่ชัดนะ โอ้ยแล้วก็กลับตัวขึ้นไปเลย จะขึ้นต่อไหมเนี่ย คู่นี้ผมยังหวังที่แนวรับอยู่นะ ถ้าวิ่งลงมาหาแนวรับมีโอกาสกดขึ้นได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอปรับเป็นเอากำไรมาเทรดนะ <laughs> อ่ะ แบบนี้น่าสนนะ ถ้าวิ่งลงมาหา SMA 5 มีโอกาสกดขึ้นได้นะครับ เป็นรูปแบบกลับตัวนะ เป็นเขียวกลืนกิน แต่ต้องลงมาถึง SMA 5 ผมถึงจะกล้ากด ถ้าลงมาไม่ถึงก็ต้องปล่อยนะฮะ ลงมาไม่ถึงต้องปล่อยนะ น่าจะไม่ถึงแล้วแหละ GU ที่แนวรับ AC น่าสนนะ น่าจะต้องรอแท่งถัดไปสำหรับ AC นะครับ EG ก็ยังไม่ชัดมากนะ UC น่าสนนะฮะ UC ถ้าแท่งนี้จบบน SMA 5 นะ มีโอกาสกดขึ้น ขึ้นไปลูก แต่ความเสี่ยงเดียวเลยก็คือแนวรับค่อนข้างกว้าง นะครับ พอแนวรับกว้างเนี่ย โอกาสที่จะ เข้าออเดอร์มันค่อนข้างยากนะ ต้องลงมาต่ำๆนิดนึงนะฮะ ถึงจะกล้ากด มาไหม คือต้องลงมาถึงปลายไส้แท่งก่อนหน้าเลยนะ ถึงจะกล้ากด ถ้าลงมาไม่ถึงก็ ไม่เข้า ไม่เข้านะ กลัว <laughs> กลัวปิดเป็นแดงเต็มแท่ง แต่ถ้าปิดเป็นเขียวก็ถือว่าเราวิเคราะห์ถูกนะ แต่เราได้ราคาไม่ดีไง ราคาแบบนี้ไม่กล้ากดนะ ก็ต้องปล่อยไป นั่นไง ขึ้นไปแล้ว ราคาไม่ดีก็ปล่อยไป <laughs> ตรงนี้วิ่งขึ้นยาวๆแล้วนะฮะไม่เล่นกับแนวต้านด้วย อาจจะไปเล่นแนวต้านบนสุดนะฮะแนวต้านนี้นะครับ แนวต้านนี้ผมว่าไหวนะสำหรับ AC ขึ้นไปเป็นเขียวจริงด้วย แต่ราคามันไม่ถึงแนวเลยไม่กล้ากด GU มาไหม ผมว่า GU เนี่ยแนวหน้าสนนะฮะ ถ้าวิ่งลงมาถึงเส้นกริดนะ น่ากด สำหรับคู่อื่นไม่น่ากดละ คู่นี้รอแนวต้านอย่างเดียวเลย มาไหม GU เนี่ย มาไหม รีเจ็คชัดๆหน่อย โอเค ยังไม่มานะ ปล่อยไปก่อน AC ก็วิ่งไม่ถึงแนวต้านนะ UC น่าลุ้นอยู่ NU ก็แนวต้านน่าลุ้นอยู่ ถ้าวิ่งขึ้นไปนะ GU เอาไงฮะ แท่งนี้ จบไหน หรือเขาเล่นกับแนวนี้เหรอ ผมว่าน่าสนมี reject นะ มี reject ตรงเส้น grid นะ ผมว่ามีลุ้นนะฮะ ถ้าลงมาอีกรอบ เจ็คไหม โอเค ไป ผมว่าผมได้ราคาเดิมที่กราฟ reject เมื่อกี้ นะครับ ก็หวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นไป โอ้โห กำลังบอกว่าก็หวังว่าเขาจะวิ่งขึ้นไปปิดบนแนวหรือปิดบนเส้น grid อีกรอบหนึ่งไม่ไหวนะฮะ ลงมายาวๆ แรงขายวิ่งลงมาค่อนข้างที่จะแรงนะครับ แต่ผมคิดว่าเส้น grid เส้นนี้จะเอาอยู่กับแนวรับจะเอาอยู่ ปรากฏว่าคิดผิด <laughs> เอาไม่อยู่นะฮะ เอาไม่อยู่ ออเดอร์นี้ไม่น่ารอดนะครับ ก็กลายเป็นว่าชนะ2แพ้2 แต่เรายังไม่ขาดทุน ไม่รอด <laughs> ไม่รอด แรงขายเยอะนะครับ แรงขายเยอะ วิ่งทะลุลงมาแบบไม่ต้องให้กันได้ลุ้นเลยนะ ออเดอร์นี้นะครับ ก็ถือว่าตอนนี้4ไม้แล้วนะ ชนะ2 แพ้2 ก็ต้องมาลุ้นดูนะฮะว่า ถัดไปจะเป็นยังไง ไปที่300เหมือนเดิมนะ ไปที่ ถ้าขึ้นไปที่ปลายไส้หน้ากดนะ ออเดอร์นี้ ถึงไหม ไม่ถึงนะ ไม่ถึงปลายไส้ปล่อยผ่านนะฮะ แท่งนี้ ถ้าแท่งนี้จบใต้ก็น่าสนนะฮะ ใต้แนวนะ แล้วก็กลับตัวขึ้นไป และทีเมื่อกี้ไม่ขึ้นนะ มาขึ้นแท่งนี้ แม่ มาขึ้นให้กันเจ็บใจเล่น ตอนนี้กราฟยังเป็นกรอบชัดนะ อาจจะต้องรอนิดนึงนะฮะว่าเป็นยังไง NU สำหรับแนวต้านแนวนี้ยังน่าจะใช้การได้ต้องรอแท่งนี้นะครับ AC หลุดแนวรับ เรียบร้อย โอเค แนวนี้น่าสนนะ อาจจะต้องรอนิดนึง GU ก็ไม่เล่นกับแนวเลย หรือเขาจะเล่นกับแนวบนเลยเหรอ ถ้าขึ้นไปถึงเส้นกริดนะฮะ มีโอกาสกดได้นะ ต้องไปให้ถึงเจ็กไหม เจ็กไหม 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 มีแรงนะ มันยังคับคายคับคาคือแรงซื้อเขา ผมยังกลัวแรงซื้อเขามีแรงอยู่อ่ะ ออเดอร์นี้มันต้องแบบเน้นๆนิดนึงนะ ขอเน้นๆนิดนึง AC น่าสนนะ ต้องรอนะครับ ส่วนคู่อื่นยังไม่ใกล้นะ GU คือผมรู้สึกว่าแรงซื้อเขาเยอะผมเลยไม่กล้ากดนะฮะ แท่งเมื่อกี้ แนวนี้ใช้การได้นะ โอเค ไปไหม ไป นะครับ ขึ้นไปแล้วมี reject นะ ออเดอร์นี้ขึ้นไปไหม นี่ไม่น่าขึ้นแล้วแหละ อียะ ไปแล้ว เดี๋ยว ใจเย็นพวก มีไหม ยังมีแรงขายไหม อ่ะ มีลุ้นนะ ผมว่ามีแรงขายรออยู่สำหรับแนวต้านแนวนี้นะครับ ไหวไม่ไหว ไหวไม่ไหว อย่ารีบขึ้นไปก็แล้วกัน ลงมาก่อน นะครับ ลงมาก่อน อ้าว แบบนี้สวย มา ลงมา อย่านะ อย่านะ คือผมลุ้นสุดก็ใช้ช่วง 5 วิสุดท้ายนั่นแหละ เป็นช่วงที่ลุ้นที่สุด ไอ้ช่วงนี้ยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะ อย่านะ เนี่ยแหละ ช่วงลุ้นสุดๆ คือ 5 วิสุดท้าย ถือว่ารอดนะครับ โอเค นะครับ ก็ถือว่ารอดไปสำหรับวันนี้ นะครับ ก็เป็นการเปิดปีใหม่ได้สวยนะครับ เปิดเดือนได้สวยนะครับ ด้วยการ ชนะ 3 แพ้ 2 นะครับ ถือว่าเก็บกำไรมาได้แล้ว 255 เหรียญนะครับ ก็แนวนี้ก็เป็นแนวต้านนะฮะ มีแรงขาย ถึงแม้กราฟจะวิ่งข้ามไปข้ามมาแต่ในชุดสุดท้ายนะฮะกราฟก็ยังมายืนยันที่แนวต้านอีกรอบหนึ่งนะครับก็ถือว่าเข้าออเดอร์ได้ก็ถือว่ายังมีแรงขายรออยู่นะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ5ออเดอร์นะครับก็เปิดปีใหม่ได้ดีนะครับก็เป็นกำลังใจให้สำหรับใครที่เริ่มอะไรใหม่ๆก็ตั้งเป้าหมายใหม่นะครับสู้กันใหม่เริ่มกันใหม่นะครับลุยกันใหม่ลงมือทำกันใหม่นะครับแล้วก็ฝากไว้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการเปิดบัญชีใหม่นะครับสามารถกดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะมีลิงก์เปิดสมัครไว้ให้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตัวกลม trader ด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ